สวัสดีครับ วันนี้แทนคุณมาทดลองวิทยาศาสตร์ใช่ไหมครับ
วันนี้เด็กคุณมาทดลองวิทยาศาสตร์น้ำ
เดินได้
น้ำเดินได้
สีเดินได้
สีเดินได้บน
อ่าโอเค อ่า อ่า สีเดินได้บนกระดาษทิชชู่ใช่ไหมอ่าอ่า
ใช่ครับ
อุปกรณ์มีอะไรมั่งครับ
มีแก้ว
แก้วสามใบ
มี แก้วสามใบ
กระดาษทิชชู
และกระดาษเช็ดชู่
่ น้ำเปล่า
และเปล่าและส
สี สีอะไรครับสีแดง
ี สีสมอาหาร
อ่า สีผสมอาหารอันนี้สีอะไร
อันนี้สี
สีแดง
สีแดง
ภาษาอังกฤษว่าอะไรครับ red
เรดสีแดง
อ่า อันนี้สีอะไรครับ
ควีน
สีเขียว green อ่า
สีเขียวควีนสีเขียว
อันนี้อะไรอ๋ออะไร
ออเรนจ์
สีส้ม ถูกไหมครับอ่า
สีส้มถูก
ทีนี้เราก็ต้องมาพับกระดาษกันถูกไหมอ่า
มาพับกระดาษ
อ่า พับกระดาษกันนะพับครึ่งครับ
พับกระดาษ พับครึ่ง
อ่า แล้วพับอีกครึ่งหนึ่ง
พับอีกครึ่งหนึ่ง
โอเค อ่ะ พับเสร็จแล้ว เอาอันนี้ทับไว้ เอาขวดน้ำทับไว้
ไหมอะ
อ่า อ่ะ อีกอันนึง อ่ะ น้องพับอีกอันนึงครับ
พับอีกอันหนึ่ง
อ่า เอาขวดน้ำทับไว้ อ่า อันนี้ อ่ะ เปลี่ยน อ่ะ ทีนี้ ทีนี้ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวหยิบมาทางนี้ก่อน ลูกหยิบมาทางนี้ก่อนนะครับ อ่ะ พับเตรียมไว้ เตรียมไว้ พับเตรียมไว้แล้วเอาไว้ทางนี้ครับ อ่า อันนี้ก็เติมน้ำ อ่ะ
เติมน้ำ
ให้เท่าๆกันทั้งสามแก้วนะครับ
อ่า สามแก้วนะ
อ่า เดี๋ยว
อ่า แล้วคุณย่าจะต้องบอกว่าพอยัง
อ่าอ่าเอาพอครับ
โอเค
อ่า อันนี้อีกแก้วหนึ่งครับ อีกนิดนึง พอครับ
พอ เยอะเกินไปไหมอ่ะ
อันนี้อีกอันนึงครับ
พอยัง พอยังครับคุณย่า
เยอะเกินไปครับ เยอะเกินไปครับ
แล้วทำไมต้องมาใส่
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวคุณย่าช่วยครับ
อย่างนี้ด้วย
นิดนึง คุณย่าก็จะช่วยนิดนึง
ได้
อ่า เดี๋ยวนะครับ
ทำไมต้องเท
เท่ากันไหม เท่ากันยัง
หนึ่ง
โอเคค่ะเอานะเท่ากันแล้วเนาะ
อ่าเท่ากันแล้ว
เอาโลโก้ลบไป
อ่า
เอาขวดวางตรงนี้ก็ได้ไปถอด
พูดดีๆสิครับลูก อ่ะ อ่ะทีนี้ อ่ะ เติมสีแดง
เติมสีแดงก่อน
อ่ะเดี๋ยวคุณย่าบอกพอก็ต้องพอนะครับ อ่ะ สีแดง พอ
โอเค
พอคืนมาครับ อ่ะ เติมสีเขียว
สีเขียว
กรีน
วี
อืม อีกครับ อีกนิดพอครับ พอครับ อ่า
โอเค
เติมสีส้ม อ๋อ
ออเรนจ์
โอเค อีกนิดนึงครับ อีกนิดนึงครับ โอเค พอ อ่า เราก็จะได้สามสีถูกไหมครับ
ได
อ่าได้สามสีแล้ว
้
เอากระดาษทำยังไง
อ่าเอากระดาษ
อ่าที่ทำไว้ อ่า
เอากระดาษใส่
อ่า ใส่ตรงไหนลูก
ใส่ตรง
อันนี้ครับ ใส่นี้ก่อน ใส่ด้านนี้ก่อนครับ ด้านนี้ก่อนครับอ่า
อ๋อ
แล้วก็อีกปลายหนึ่งใส่ด้านนี้ เห็นไหม น้ำเดินทางได้ไหม สีเดินทางได้ใช่ไหม อ่ะอันนี้เอาอีกอันหนึ่งครับ
อีกอันนี้ต้องไป
อ่าใส่
ใส่อันนี้
อ่าแล้วกันนี้ใส่นี้
มันจะใส่
อ่าเห็นไหมสีเดินทางได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ้าวแล้วพอสีเขียวกับสีแดงมาบรรจบกันมันจะเป็นสีอะไร
มันจะเป็น
สีเขียวรอดูก่อนนะครับ
ใช่เราดูให้มันไปเสร็จก่อน
อ่า เห็นไหมครับสีเดินได้อ่ะถามเพื่อนๆสิ
ใช่ เพื่อนๆสีเดินได้
อ่ะ ส่งข้างหลังสิคะอ่ะอ่ะแล้วยังไงลูกอ่ะ
อ่ะสีเดินได้
อ่า
มีสีแดงมีสีเขียว
สีส้มอ่า
สีส้มและสีเขียวเหมือนกัน
อ่าอ่าจ้ะจ้ะโอเคภาษาอังกฤษสีแดงว่าอะไรนะครับ red
Red
สีเขียวแล้วครับ
green
สีส้มแล้วครับอ๋อ
orange
orange อ่าบอกเพื่อนๆสิ ว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
อ่าอย่าลืม
อย่าลืมกด subscribe และอย่าลืมไปทำกับในคุณด้วยครับ
ไปทำตามแทนคุณด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าถ้าชอบให้กดอะไรครับ
ถ้าชอบให้กดไลค์จ้ะกดไลค์ตรงนี้เลยครับ
อืมสวัสดีครับด้วยลูกสวัสดีครับ
โอเคเดี๋ยวคุณต้องเอากระดาษเช็ดชู่ขึ้นมาก่อน
โอ้
โอ้โห